สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆไฟพาย เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านมาที่ดอนปู่ตา ของปู่ขาวนะครับ คือมื้อมื้อนี้ก็เป็นวันอุโบสถอีกมื้อหนึง แรมสิบสี่ค่ำของเดือนหนึ่งนะครับ เป็นศีล ศีลสุดท้ายของของเดือนหนึ่งนะครับ มื้อนี้ก็มีนนทิยา พร้อมทั้งกัน หมู่พวกที่มา บูชาดอกไม้พวงมาลัยแก่ปู่ขาวนะครับ วันสุดท้ายก็จะมีการ จับลูกปิงปอง ที่ได้ในก็ตามไปดูชมกันนะครับ ตามผมมานะครับ ขณะนี้ก็น่าจะกำลังสิจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และองค์ปู่นะครับ มีการขอ หวยเด็ดพร้อมทั้งจับลูกปิงปองในบรรสุดท้ายนะครับ
เอาเลยติ แม่นเด้อเด้อ
ขณะนี้กำลังที่จับลูกปิงปองขอโชคนะครับ ในงวดวันที่
แม่นเด้อเด้อ
สิบเจ็ด
ลูกสาวหลานเด้อ
มกราคม หกเจ็ดนะครับ
ตัวที่หนึ่งคือเลขห้านะคะ
ตัวที่หนึ่งคือเลขห้านะครับ เป็นเลขละร้อยนะ
ตัวที่สองคือเลขเจ็ดนะค
ตัวที่สอง
อ๋อ
ะ
คือเลขเจ็ด
ไม่ เก่า
นะครับเลขหลักสิบนะครับ
ตัวที่สามคือเลขห้านะคะ
ตัวที่สามคือเลขห้า
เป็นห้าเจ็ดห้าเด้อค่ะสามตัวบนเพิ่นสิขอจับสองตัวล่างอีกบ่น่ะ
ห้าเจ็ดห้า โอ้ เลขหับตัวนี้
ให้มีจับสองตัวล่างอยู่
อ่ะ จับแม่นๆเด้อเอาข้างล่าง ครับขณะนี้ก็ในใจกำลังที่จับนะครับปิงปอง เป็นเลขสองตัวข้างล่าง
เลขสองนะคะ
เป็นเลขสองที่ข้างล่าง นะครับ
เลขสี่นะคะ
เลขสี่
ข้างบนเป็นห้าเจ็ดห้าข้างล่างเป็นสองสี่นะคะ
เออ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ เอฟ ซี โชคหมานกันแนวทางของปูให้ ออกตรงๆตอนเย็นๆหรือวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดเด้อปูให้ เอฟ ซี โชคดีกันแนวทางของปูนะคะ
งามเนาะสองสี่เนาะ
สองสี่สองห้าเจ็ดห้าเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปใส่กระดาษ
ปีใหม่
สองพันสี่ตรงกับสองพันสี่ติ
ให้เด้อค่ะ
เออ
โอ้โห
เออเลขงามเลยกันเถอะอ้าวคอยดีเด้อคอยเป็นโชคเป็นลาภ แก เอฟ ซี ให้มีโชคมีลาภนำในปีใหม่ หกเจ็ดนะครับ งามๆเลย ปี สองสามพันไปปีสองสี่เนาะเข้าสองสี่ข้างล่างเลย ครับ การจับลูกปิงปองก็จบลงนะครับ นายแกได้จับให้แล้วนะครับเลขข้างบนก็เป็นห้า
ผิดก็อย่าว่ากันนะ
ห้าเจ็ดห้า
ผิดก็จะได้ผู้จับเด้อ
ข้างล่างก็เป็นสองสี่นะครับ
ผิดก็จะได้ผู้จับเด้อ
ผู้ใดว่าเนาะ
ครับ
แต่จับมันยังบ่เข้า
อืม
ครับก็ ครับครับเป็นว่าจบสิ้นลงนะครับในการ จับลูกปิงปองของน้าใจคำแก้วนะครับ ที่เพิ่นมาจับ มาตลอดนะครับ ปกติสรุปใส่ท้ายคลิปให้นะครับ ครับ ครับตั้งด้านข้างก็เป็นป่าไม้นะครับป่าไม้ที่ ขึ้นได้ช่วง สีเขาสู้นาแรงแล้วนะครับใบไม้ ฤดูใบไม้ร่วงนะครับใบตองก็หลายนะครับ เตรียมเป็นเดินนะครับครับ ในในบริเวณป่านะครับก็ เต็มไปด้วยพันธุ์ไม้นานาชนิดนะครับ ที่อนุรักษ์ไว้นะครับเป็นลูกหลานได้เห็นนะครับเป็นดอนปูตานะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเนี่ยคือเห็นนี่แหละคือไทยเห็นนะครับ ผู้บ่ได้มาก็ดีก็อยู่ไกลก็สิเห็นนะครับ เพราะว่าบรรยากาศในนี่นะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เมื่อวันที่ห้านะครับ ผมเองก็ได้เข้ามานะครับ ในช่วง ทุ่มกว่าๆนะครับก็เข้ามา สาเหตุที่เข้ามาคือไปหาลูกหลานอยู่ ทุ่งนาที่ ตรงตรงข้ามกันไปเลยอยู่รอบนอกนะครับก็นอนอยู่หน้าแล้วก็ไปสัมภาษณ์เขา เรื่องหวยนี่แหละนะครับ ตอนกลับเข้ามาอย่ามาเบิ่งเขามาเบิ่งไฟนะครับ เบิ่งไฟของ องค์ปู่ที่ผมเองนะมันจะทำให้นะไฟโซลาร์เซลล์นะครับไฟสว่างบ่อเนี่ยนะครับ เขามาก็สว่างนะครับ แต่ว่าผมก็เริ่มบันทึกภาพไว้นะครับ ก็สว่างทั้งสองหลอดนะครับ นี่ก็หลอดตั้งหลอดหนึ่งนะครับ หลอดตั้งออกไปก็ก็หลอดหนึ่งนะครับนั่น ก็หุ้งดีนะครับ ของ เจ้าปูนก็ใส่ไปสองหลอดนะเป็นสี่หลอดนะครับก็หุ้งดียามขึ้นนะครับ ผมเองเลยเข้ามานะครับ มาผู้เดียวนะครับบ่ได้มากับผู้ใดนะครับ มาผู้เดียวนะครับบรรยากาศก็ ยามขึ้นนะครับ เสียดายบ่ลืมถ่ายภาพไว้นะครับ เพียงแต่เขามานมัสการบ่ได้มานมัสการเพิ่นโดนแล้วนะครับวันศีลก็ยากแล้วก็ตั้งวัดก็ บ่แล้วง่าย ก็มีต้นยามาผู้เดียวนะครับ พร้อมกับมื้อในใจเนี่ยเพิ่นมา จับลูกปิงปองนะครับ ครับ บรรยากาศก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่ ป่าไม้ นานาชนิดนะครับฤดูใบไม้ร่วงนี่ก็ ใบไม้ร่วนนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับ คือเห็นนะครับ เอาในบรรทุท้ายนี่ผมก็สิ เขียนเป็นใส่ กระดาษนะครับเพื่อสรุปในคลิปท้ายๆนะครับว่าจับลูกปิงปองในตัวไหนนะครับ ครับการถวายดอกไม้พวงมาลัยแก่ปู่ขาวก็ได้และจับลูกปิงปองก็ได้จบสิ้นลงนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปู่ขาวให้โชค ในศีลสุดท้ายของเดือนของเดือนหนึ่งนะครับงวดวันที่สิบเจ็ด ธันวาคม หกเจ็ดนะครับ จับลูกปิงปองนะครับก็ได้ห้า เจ็ดห้านะครับ จับสองตัวก็ได้สองสี่นะครับไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสารกิจแบงรัฐบาลนะครับก็วางมา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้อยู่ที่เพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ